สบ,บายดีสวัสดีเดอ้อปารุงมาพบมาพ่อก,กันอยู่พี่เดอ้อมื้อนี้เนาะทางพ่อจันเพิ่นพามาเฮ็ดอ่าสามโนโนามนาครัวพี่น้องเลยเนาะหรือว่าย่ายสามนามนาครัวอ,ออกออกมาเป็นอ่าครอบครัวของเฮาเองเนาะเพราะปกตินี้สิอยู่ในเฮือนใหญ่เนาะทาง่จันก็สิอยู่ในแม่ตุย้ยพี่น้องเอ้ยทางสรัตก็สิอยู่นําอันครอบครัวใหญ่เนานะ โดยตอนนี้การระวงังเราทางเจ้าหน้าที่เป็นเลนเรื่องให้อยู่เน,นาะโดยอ่ะพี่พี่น้องเลยมาถ่ายอย่างโน้ยอย่าน้ยมายังอันนี้ระวังโลพี่น้องเลยกล้วยทอดมันทอดบ่โดยอยากกินบ่อยากกินอะไรสบายดีป้าลุงแน่สบายดี สบายดีตาตาดำเพิ่นมาเห็ดพี่นายกรรมื้อนี้พี่น้องเอาางว่าบเ้ะพี่นายกำบอกคือสิจากลากันเ้อเฉโดยมาเห็ดใบพวกดังเนาะโดย่ต้อง่าซั่นที่น้องเโดยทายน้ำเพิ่นนะสิบพัน0ิบนเดีออย่าแม่ใจก็ได้เอาเอาด้ก็ได้ เอาชื่ออีกนี่อันมีกื้ออันผ่าทางอนพลันงานเพิ่มจากคนเอาจากาพันเลยโดยแชบอเชิมยุ่ยเชิมมันให้ไม่ขาดบ่งยุ่ยเชิอเคลยแชบอชบอาเห็ดใบสมุนุกัเนี่ยขอกมาบานนี้องาดูกระโปงเมมา หลายภาหลายปีสามสิบปีเลยจิโดยสามสิบปีเลยยากออกมาเป็นของตัวเองให้ไม่ตุ้ยก็ได้ให้เตะออกได้ปะไปโมแม่นพี่น้องเลยนะว่ยกเสียให้ตะดำเพิ่มนี่แหละพาสปอร์ตเนาะก็เลยต้องเฮ็ดบัตรสมานุเข่าเฮือนก่อนเอาน้องซื้อเป็นเข่าสมานุเฮือนในเฮือนเขาก่อนพี่น้องเลยจะได้เฮ็ดพาสปอร์ตให้ตะดำจะได้ไปอันงานแต่งน้องชายอยู่ฝั่งไทยสิ้นปีนี่เนาะโดย ตอนนี้ก็อยู่ระวางล้อเพิ่นอยู่จักมีเหตุการอยู่ของอาจารย์เพราะว่าต้องโดยนี่เด้อมันกับใจอันนี้อันนี้ว่าให้เอื้อยเพิ่อนหนุกให้เอื้อยกรอบแท้นี่คักแท้นี่ค่ะยังน้อยนึงเนาะโดยรออีกวันนึงใกล้สิเบิดแหละเออของเพิ่นนี่นะของเพิ่นปาแล้่เราเห็ดเวียร์เราอยู่จักหน่อยกันจักหน่อยเราลืมน่าโดยโดยตอนนี้ก็ ออกมาบัดคือคนได้พี่น้องไอ้น้องวินครอบครัวน้องวินก็นออกมาครัวน้องวินเนีสิออกมาสักวัคซีนเนาะแต่ว่ายัางไม่ได้ไปถึงไหนเลยก็มาเบียกเฮาก่อนเนาะตอนนี้กัโดยเฮ็ดเวียกยังอยู่ไทยเพิ่ไนไทคลายเสือเส้อผ้า,า,าโดยโอ้เป็นกันประมาณว่าสัมภาษณ์ด้วยว่าจักประวัติเบิ่งนะพี่น้องเอง้เนาะ เออปรไปได้ปรไปพี่นิ้วอยู่พี่นิ้วขอางน้ำได้นิ้วขอางน้ำอยู่พี่น้องเป็นญะไ,ไปนิ้วนานมีแต่อินไน้อยู่หันนะอินถ่ายอยอู่น้ำน้องวินนนะดูนี่เฮากระถาห้เป็นเห็ดแล้วก่อนอ,อันนี้ก็โดยสุดินดามาริไซเดอร์ซื้อน้ำสกุลของพอเลยอันนี้ก็สป,ป็น ใบอันแจ้งเกิดพี่น้องเอ้ใบแจ้งเกิดน้องเชอเนาะแต่ว่ายัางบสมบูรณ์ปันใดเพิ่นว่าเขาต้องไปเล่นเอาในศูนย์สำนักงานเพิ่นอีกว่าสันเนาะเพิ่นก็นแนะนำอยู่พี่น้องเอ้ตอนนี้กะยังไลยขั้นตอนอยู่เนาะระวังรออาเพื่อซีดแล้วกะยังขาดหลายอย่างอยู่ได้พี่น้องเอ้เขาต้องไปอีกทีนึง่งเพื่อไปเล่นเอาใบยังยืนน้องเชอเนาะ พี่พ่อพี่พ่พี่ใดๆเป็นทำเรื่องเขาไปอยู่ไทยยังใช่เปล่เป็นทำประวัติเขาอยู่ไทยเขาเห็นเบี้ยเห็นเงันยังใช่ไหมโเนโดยเป็นจะทำที่เขาไปไทยที่เขาไม่ได้อยู่บ้านตอนที่เป็นโดยโดยเพราะว่าตอนเป็นจดสามโนนะเขาไปอยู่เนาะมันก็สิบ่ามีแต่ซื้อพี่น้องเลยแต่บางโมมีหูเนาะอันนี้ก็จะเป็นสามโนของพ่อแคกเนาะนี่หูพ่อแคกอันนี้พี่น้องเลย หน่วยยังของเจ้า363เลขที่363อ๋อมันหน่วยเลขเลขที่มาแล้วเลขที่ซื้ออ้หน่วยได้หน่วยเฮาเบิ่งเบิ่งหน่วยๆแม่นบ่มีอยู่ได๋อหน่วยที่27อ๋อ27ของเฮาหยังเด้ะค่ะมาจ30กว่าหน่วยเพิ่นจากบ้านเฮาพน้บ้านคเนาะเป็นบ้านใหญ่เด้อื อาทางเฮาเลยสาเฮาถามมึงเด้บอกเฮาใช่ไหมมาอยู่หน่วยยังที่เขาอยู่ปัจจุบันอ่าปัจจุบันนี่มันต้องมาถามเจ้าวบ้านเยวเขาต้องมาส่งเพิ่นอีกรอบนึงเลยบาได้แล้วเลยบ่ยังเลยเขาต้องเอาเอกสารน้ำมันนี่แล้วก็ต้องเมือให้ชาวบ้านเซ็นอีกทีหนึ่งเลยจะมาส่งเพิ่นเนาะหน้าซีจะพี่ชักเมื่อจะซีหน่วยซีซาป่ายังชามซีป่ายี่เนี่ยเขาเอาติย่างอากมาเนาะ โดยเป็นให้โทรหาโยติวหาฮันเบอร์ผู้ว่านุ้โฟะอ้าคือว่าเรามาเก็บคาไฟน้ำเจ้าอยู่บ้านนี่มาเก็บคาไฟเรือโยนมะลืมถามเลยโทรหาเจ้าเรื่อยอยู่ไรเลยเอืมอ่านเอเนียวกัเอเนิยวกระโปรงน้ำนี่ของหน้ามากระโปรงดึงลุงงวดสาธุดเจ้าเดูว่าเป็นไข่ไงบอกว่าดุงนี่คอยเจ้าขึ้นเลยคอยเจ้าขึ้นเลย เพื่อนเด็กออกมานำมือนีิพี่น้องเลยสบายดีป้าทุกนิยแบบสบายเลยกินยาแลรอบรอบเที่ยงนี่หมู่บ้านนี่นะป้าให้กินยาแล้วก็ถ่ายคลิปเนาะเพื่อนเ็กินทุกสูตรทุกยาที่เพื่อนเป็นแล้วพอเมื่อเมื่อแรกเนี่ยเพื่อนบอกแม่เพื่อนมาห้าย่านป้ารัดไปห้าจังกินนะัซนเดมเบอร์บูกินเพื่อนว่านะเฮ้ยจะเอาเพื่อนในเถาะพี่น้องเลยนี่ฉันว่าเพื่อนแม่เพื่อนให้กินนะเพื่อนสิบูกินเอาเพื่อนในเถาะน้องเชื่อว่าเอาเพื่อนในเถาะเจ้าหันแเลยอาเพื่อนในเถาะดีเห็ผมนั่งควันอะพราะมื่อนีะ เต็โตนะกินบอกรึยังกินบอกกินไม่โอ้ยนี่ไอ้เมื่กินบม่กินบัแซ่บแล้วหมดเช้ากันจะกินแล้วล่ะเป็นอะไรเซีพอเห็นยางออกมาจากห้องน้ำเมื่อกี้นี่บิดยางบิดไส้บิดครัวพี่น้องเลยลงมาเลยพี่น้องเลยนี่วเหรอบอกรึยังไปกวดมวานี่พี่น้องว่ายางน้อยหนึ่งใช่ไงเทียนยางแบนึ่งนะครับปวดปวดบ่มันมันคือมีปรทุูมียางนี่นะตัน เมนเดี่ยวสะนะันเนาะเพราะว่าทางแพทย์เพิ่นบอกว่ามันสิเป็นกนะ้อนเนาะออกมา,มาตัวนี้มันยังน้อยเดียวนึงไปอันไปตรวจเพิ่งเห็นนะเดี๋ยวตัวนี้ยจะเป็นตกลงแล้วนีีพ่น้องเลยตกลงแั้วเขาโค้เงี้ยวอะไรกันแล้วจ้าไปเข่าหนังกินยัเงี้ยวออกกีบ่แบบ่ออกเลยท่านพิธแบดชุบไปเลยอแบบปวดที่ซื้อบรแเบ่าออกน้อย บ่สมความที่เฮาปวดแหย่บ่ส <laughs> ิแสดงว่าแม่นได้ซะพี่น้องเอ้ยตันรถตันแล้วตอนนี้พี่แล้วโทตันแล้วเจ็บบ่ได้เจ็บคือไอ้พัดบอกว่าไอ้พัดบอกว่าเจ็บไดเครื่องอยู่เครื่องแว่าเฮาเฮานั่งเฮานั่งเฮานะมันแบบคือเฮานั่งกินกินยงนีแหละพี่น้องเอ้ยเฮาต้องเฮ็ดดบนีไปหาหมอบ่ว่าไดกินยาฟังเบิ่งนี่แหละ คือลองบิดกังเยีะกัแห้งอีกมาหนี้ก่อนโดยคือในนี้นาพทดว่าว่าอันจนเลือดออกเหรอเวลาเฮาแบบมันมันสิออกนะโดยแล้วว่าประมาณนั้นเลยอ่าถูกตรงเก็บขนาดนั้นเลยว่าแล้วว่ากินดันแจกกินต้มบานตัวนี้ไปมันมันสี่วนเบ่งจนเหียวขอโทษขออภัยพี่น้องเอ้ที่เขาบอกเหียอะๆนี่เป็นภาษาของทางลาวเขาเนาะทางไทยพอดีเอออะไรโดย อาชีพแบบบอสุภาพหรือเปล่าเนาะสำหรับคนฟังพี่น้องไงจะจะใครบ,บ,บอได้ไหปวดเล<ด>ยเนาะแบบคือเฮาเยียวยัดนี่มันมีแนวมีบางซิ่งเนี่ยอยู่ในหลังจากอ,อันนี้บอเกิดจากอาการปวดขึ้นไหมหลังจากกินต้มหวานเมื่อเช้านี้บอเออกระสิเมนน่นเนาะกหลังจากที่ไปอเอายาเมื่อวานนี่กระสิเม่นเพราะว่าทั้งแพทย์ทั้งหมอเป็น วางยาสะรายนิ่วให้นไหมดูถ้าน้องอยู่นี่ได้ดูไอ้พวกไปกัยาฮ้อนแดดน้องๆอ่ะจะนอยเป็นวัดอีกไอ้เอาวันนี้กะยังเหลืออีกขั้นต่อหนึ่งได้หนึ่งใบดูหนึ่นใบที่มีเลยได้เนาะเราจะเป็นเล่นานี่เองเนาะใบเจ้งเกิดน้องเชื่อน้องเชื่ออีกก่อนดยอันนี้เป็นเจ้าใบเจ้าแจงซื้อเพื่อนบ้านเมื่อกี้นี่แจ้งเลื้อยตามนี่ป่ะเมืองดูซื้อเพกันใช่สัมปโนองข่อยได้จ้ะ เอาเพิ่นอยู่เพิ่นอ้าวของเจ้าก็มาอย่าอมนะลูกเอ้ยนิ้วอ๊ะๆๆไม่ต้องตกเด้อมเจ้าอมตอกอยากให้นวเจ้าสิเป็นวัดนะมื้อนีู้ชื่อยังแม่ลงือไว้บ่อันนี้ใบทางแพทย์อันบ้านเฮาให้นี่เนาะสุขิาน้อยพี่น้องเอ้ยสุขิาเพิ่นเขียนให้เดี๋ยวเฮาต้องเอาใบนี้นันไปยื่นเอาในสำนักงานเพิ่นเนาะโดยแต่ปมือกันซ้ํานพี่น้องเอ้ย โดยโอเคพี่น้องเลยเนาะตอนนี้เราก็ได้เอกสารที่ทางเจ้าหน้าที่เพป็นแนะนำใเอาให้ไปเซ็นเนาะก็คือเราต้องไปเซ็นทางพอบ้านหรือว่าหัวหน้าหน่วยทางบ้านเฮาก่อนเนาะแล้วก็ไปเอาใบใบแจ้งเกิดน้องเชื้อพี่น้องเลยแล้วได้ใบแจ้งเกิดน้องเชื้อแล้วจังเขามาหาเพื่อนหม่เนาะให้เพื่อนเซ็นให้แล้วก็ไปหาพอบ้านบ้านเฮาอีกพี่น้องโอ้ยหลายขั้นตอนพี่น้องเลยเนาะยังพ่ได้ ตอนนี้กะจ่ายค่าใช้จ่ายของพันก่อนโดยโดยคนคายโดยค่าใช้จ่ายพันจ่ายก่อนพี่น้องเอ้นาะเดี๋ยวหามารอบสุดท้ายกะจะได้บ่ต้องเสียแล้วเนาะตอนนี้แมงเสือก็คือยังม่มีหูพี่น้องไอ้หูแบบนี้เนาะแมงเสือต้องไปทายคูแบบนี้ได้กะน้องเสือเนาะน้องเสือกะทายขึ้นกันพี่น้องไอ้คนละสองใบโดยขอบใจเด้อเด้อไปเอากะ เดินทางเดินสาย<ม>ไปห <ใน S 1> ิดตอ่อจุดหนึง่งไปคอใบแจงเกิดลูกอ่ะอันนี้คร <ตะ S 1> <อ>ับใช้อันชุนของแมงเชื่อเลยเออแมงโดยเอาเบิองให้มันละเอียดเด้อย,ยันดื่มไปคอใบแจงเกิดตะดำเด็กกะจังไปหาในบ้านเห็นบ่หาในบ้านเสนนะ้นเนาะในบ้านเส้นแด็กกะจังมาหาเพนะื่อนเนาะจะจืดบ,บอสบอลเป็นติกต๊กติก๊กติ๊กใบสมโนเจ้าอยู่ขึ้นเนาะเนาะเบิ่งเลย

เลยป่ะครับน้องเลยเนาะเดินทางไปทางใดโต่อบ้านนี่พอไปไกลปะของการภายในเด็กถ่ายรูปเลยเนาะเพราะว่าเขาเอาได้ออกมานได้เขาเนาะถ่ายรูปคนละสองใบทางเจ้าหน้าที่เพื่อนวะน้องเซอร์กะปกตินี่ถ้าว่าน้องเซอร์เข่าจำโนซื้อนี่จะไม่ได้ต้องถ่ายรูปก็ได้เพื่อนเนาะแต่ว่า อาน้องเชิญส like okay. yeah. ีเฮ็ดพาสปอร์ตนะพี่น้องเลยต้องมีหูเพิ่นมาเนาะก็ต้องไปถ่ายป้าสีได้บ่กน้องเชิญถ่ายหูป้าบ๊ามน้องเชิญถ่ายหูปนี่ก็ว้าวยากอยู่ไดยเปิดให้หน่อยป่อเจ้าเต็มเอสอัดปลากระป๋องไปเออนิ้วขึ้นไปเท่งนั้นโด้โดยทุเจ้ารอบซองแล้วไล่มาลดก่อนเจ้าหน้าที่เพิ่นสีห้โยกกันอ้วนอยู่เห็นบ่ป้าบอกอยู่ว่าอัน เอื่อยนั่นเพิ่นสิหายแด้ไปกวนเพิ no. ah, uh, okay. way, ่นตอนเพิ่นเฮ็ดเวียนเหตดการอยู่ต่างอยู่ก็มีตุ้ยดอกเพิ่นเนาะาถือหัวน้องนึกล่ะอัพเน็ตพี่น้องเไยไปห้องการภายในบบดนี้ไปโดยจักทางใดหมอไอ้มอไอจักรหรือปะฮึปให้อาบุญเป็นโซเฟอร์เด้อมื่อนี้เป็นโซเฟอร์พาลูกพาเมียออกมาเวียยแต่ก็พาป้าพาลุง ไปแล้วพี่น้องไงบ้านพี mmm ่น้องไงมาหอดห้องการภายในเพื uh, ่อนแด้บบ้านนี้เนาะจะขี้มักดูดลูกสาวกับพี่น้องเลยเพื่อนยังไม่ได้เฮ็ดเลยลูกมักดูดนะแมวแมวแมวแรงจังเมื่อเคียนเนาะน้ำหนักยังซื้อแท้ยังอะไรกอกเอกสารอีกเบาเอกสารของของเล็กน้อยเนาะของเล็กน้อยน้ำหนักตอนเพิ่งเกิดแต่เนาะ น้ำอีกใบหนึ่งเมนบอกโดยโดยโดยเพิ่นเกียนมาให้แล้วซืแ่อมาแล้วเฮากับซีมาปิ้นสามนุสามลองมาให้เพิ่นมาเงินเอาใบโอ้ลายขั้นตอนอยู่ได้พี่น้องไว้เนาะเพื่อสิได้ใช่ยากโยใช้เวลาเป็นทิศพุ่งจักเพื่อซีได้เนาะได้ลิมของเฮาเองนะจ้าวเจนจับเพื่อนเจ้าเลยเลยเนี่ยถ่าจ้างเพิ่นมาเฮ็ดนั่นอันไหนหนานะพี่น้องเลยกับประมาณสองล้านปลายเนาะ แต่ว่าเฮามาเฮ็ดเองกับโบฮอดล้านนะพี่น้องเอยก็เลยอยากมาลองเฮ็ดเองนะบบเนาะหกแสนกว่าเนาะโดยหกแสนหรือว่าเจ็ดแสนนี่แหละดแล้วพี่น้องโดยห้ากะเฮียนหูไปนะเฮียนหูไปนะ <c oughs> ถ้าว่าให้เพื่อนมาเฮ็ดให้เฮากะง่ายพี่น้องเฮาก็นั่งถาเส้นอย่างเดียวเส้นซึ่งเฮาอย่างเดียวแต่ว่าเฮากับโบได้เฮียนหูอย่างเลยเนาะเราเฮาบโบได้มาเฮ็ดเองเจังบ่ฮู้พี่น้องโดยบัดนี้เฮาฮู้แล้วอ่าบัดนี้ก็ได้พาพ่อน้องนิ้วมาเบิ่งสถานที่พร้อม ว่าเราสิมาเห็ดอันใบยั่งยืนใบแจ้งเกิดของน้องวินน้ำโดยวันนี้เรากสิได้พู่เลยเด้พี่น้องเลยโดยวนหาสามรอบพี่น้องเปิดสีฮอดเนาะโดยกะโอเคเดพี่น้องเลยกับมื่อเนาะเออมือหมหมายถึงมือนี้นะคือสิพ้าน้องวินไปเวียกต่อน้องวินกะอันนี้คือตาน้องเชอนี่นะแล้วแล้วพี่น้องเลยก็คือคิวต่อไปก็จะเป็นของน้องวินเนาะน้องวินกะสิได้ไปฉีดวัคซีนบอกพี่น้องเลยมือนี่นะ จักว่าจังไดเด้เนาะออกมานำกันเบิดมือเลยตอนนี้ก็ระวังอันนี้ก็เฮากระถาเส้นอย่างเรียบร้อยก่อนจังมาส่งเพิ่นเนาะก็คือสิเป็นมือใหม่เพื่อแต่พี่น้องเลยมือใหม่นะจะทำมือใหม่ช่วือื่นแรกเพราะว่าช่วงนี้เป็นวันซุกเสาร์วันเวียดเพิ่นเอะถ้าเป็นซุกเสาร์ที่แต่เพิ่นจะพยอยากเฮ็ดเวียดเลยถูกไปใช้พี่น้องเลยใน้องเชั้นขึ้นทางนี้ก็พอละพอลงทางขึ้นโอ้ยพอลงทางขึ้นแหละ มาเฮ็ดพิธีกรรมให้น้องเซือแล้วพี่ดวงท่างขึ้นแล้ววะนี้โดยขึ้นนั่งน้ำพ่อจันบ่กอ้าวน,นั่งน้ำพ่อจันเดี๋ยวเรารูกจะจังไปน้ำแม่เด้อเอา้าน้าสาวไปพี่น้องเลยเนาะโดยสำหรับคลิปนี้แม่น้องเซือกับสิคอโต้ลาแล้วสาพี่น,นะน้องเลยปพาลุงเลยเนาะน้องเซือมาเวียดกับน้องวินกับมาเวียตาต่อไปเป็นน้องวินเด้อวันนี้เด้อน้องเซื้ออะ ห้าห้าหายจะขี่มักรู่นั่นี่ยเพิ่นยังกลางดูนีเพ่งเ่าเห็นเงเห็นไหมะบอ์เหน่แจ้งเกิดน้องวินซื้อเอาไว้เี่เกิดน้องวินซื้อโดยตอนนี้ก็รับไปเลยไดเลยไปเอาเลยเลยเลาก็มาเคียรเราเองดิไปล้างก่อมซอไปล้างมาเคียนแต่ก็เมื่อทับตาในบ้าน แมนเพราะว่าท <UM ั้งยังไงต้ออาบุญก็ต้องมาเอาแบบนี้อยู <3 <3 <3 ่แล้วนะเนาะไปแม่จังมาเลยนเอาของพ่อบม่ได้เอาเอกสารเงินบอกกี่นี่นะแค่เตรียมเงินไปซาพันอาบุญไปมาขอไปเเกิดอาบุญเตรียมเงินไปแล้วบ่้อซาพันเอกสารเพิ่นนะพี่น้องเลยไปขอไหวเนาะเจียเปลือบซื้อซาพันเจียเปลือบซื้อแต่เพิ่นก็บเแนาหน้าใ้เฮาใบนาง ได้พออ่ะเจ้าเก็บใบนี้ไว้เจ้าเขียนประกอบเจ้าเขียนตามใบนี้ประกอบคือแท้่ใบว่าน้ำนักอยังไงนะที่เคยบูนเขียนให้ตัวนี้แต่เขียนซื้อน้องใส่เลยแล้วก็นในบ้านเส้นเนาะหูลายขั้นตอนพี่น้องเอยถ้าเฮาบ่มาเฮ็ดเองนี่บ่ฮู้เนาะเฮาต้องมาเฮ็ดเองโบกตินี่แม่งเซื้อเคยมาเฮ็ดใบสำนูสุดก่อนพุ่นนจ้างเพิ่นพี่น้องไงพอพี่น้องไปดู ตอนสุขสาราน้อยบ้านเฮาอ่าเพิ่นใบเพิ่นเขียนประวัติื่อเนาะเขียนประวัติให้ส่งบ่ได้ก็ส่งทางโครงการใหญ่เนาะแอนี้มาเป็นเพิ่นสิออกไคอบท้องให้เลยโดยโอ้จักอยู่เนาะมาเรียนรู้นํากันทางเฮาก็ได้นี่ก็ต่อายต่อไปก็สิเป็นน้องวินน้องวินก็สิมาเฮ็ดคือกันพี่น้องเอ้ยแต่ตอนนี้ไปักวัคซีนาจุบก่อนจุบๆเดือนเดือนเท่าไหร่แล้วก็ินเดือนก็5 หน e okay, so ึ่งเดือนกำหาเมื kay, huh? cin ่อได้ออกมาข้างนอกครั้งแรกน้องเลยโอเคใส่พี่น้องเลยน้องวางรอเอาบุญกับปิดคลิปแล้วบัดนี้เอาบุญเพิ่งไปเอาเอกสารของน้องวินพันอยู่เนาะไปลาปลาดุงเด้อพบพ่อกันคลิปหน้าเด้อสบายดีสบายดีนมือน้ำใดสบายดีโดยที่นายกำ พินัยกรรมพาพวาจันท์มาทำพินัยกรรมวายจันพี่น้องเลยมื่อนี้นะป้าเจ็บทองหน่อยหนึ่งหน่อยก็สิพานโมวินมาให้พินัยกรรมเมื่อเอาอันนั้นอยู่หุ้นบ้านนั้นพอแล้วเออแม่นั้นแหละเมื่อเอาสมบัติพอบ่าเมื่อนั้นแล้วจะว่าโมบินจะว่ามีหัวเอาไรออกเลยจะต้องจะกองมันลงเลยทีเดียไปได้ใช้พี่น้องเลยนะ